สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องกับพี่ชินคนเดิม สวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้ครับก็ขอแวะนะครับผมมารีวิวเกม Core Keeper นะครับผมเกมตะลุย dungeon สุดมันเน้นสร้างบ้านเน้นตีบอสฟาร์มหาของนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ถ้าเกิดมีเวลาว่างนะครับผมก็จะมานั่งเล่นกับแฟนผมเป็นประจำนั่นเองนะครับผมโดยที่จะมารีวิวในวันนี้ครับก็จะมาขอเล่าถึง 24 ชั่วโมงนะครับผมกับการเล่น Core Keeper ใน patch ล่าสุดนั่นเองครับผมโดยจะเป็น patch ที่มีการเพิ่มนะครับ biome หรือก็คือเพิ่มด่านนะครับผมด่านเซตใหม่ที่เป็นด่านทะเลนะครับผมหรือมหาสมุทรนั่นเองนะครับจะมีคอนเทนต์อะไรใหม่น่าสนใจบ้างนะครับผมถ้าไงแล้วก็วันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันนั่นเองนะครับผมโดยสิ่งแรกนะครับผมที่เรียกได้ว่าสร้างความตื่นเต้นนั่นก็คือการปรากฏของอุปกรณ์แบบใหม่นะครับที่เราสามารถสร้างได้มากขึ้นนะครับผมก็จะมีโต๊ะทำงานต่างๆนะครับหรือว่าโต๊ะสร้างเรือก็ตามนั่นเองนะครับผมซึ่งไอเทมแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีเรียกได้ว่าเป็นของจำเป็นที่ทำให้ชีวิตเราสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับเช่นเครื่องสแกนบอสนะครับผมอย่างเช่นตัวบอสสลัมพิษไอวี่อย่างเงี้ยที่ patch ก่อนเนี่ยเราต้องเดินหาเองยังไม่มีเครื่องสแกนนะครับ patch นี้ก็มาแล้วนั่นเองนะครับผมหรือแม้แต่ตัวโต๊ะไอเทมสร้างเรือนะครับก็จะเป็นโต๊ะใหม่นะครับผมที่สามารถสร้างเรือได้นั่นเองหรือจะเป็นตัวโต๊ะเลื่อยไม้นะครับที่ทำให้เราสามารถเอาไม้ที่มีเนี่ยไปเลื่อยเป็นแผ่นไม้ไว้ใช้ประกอบเรือหรือสร้างสิ่งใหม่ๆได้นั่นเองนะครับผม แต่ที่สร้างความว้าวที่สุดให้กับแฟนผมนะครับผมแฟนผมเนี่ยเป็นสายทำไร่ไถนานะครับก็เน้นทำสวนเป็นหลักนะครับผมสร้างผลผลิตต่างๆนะครับปกติแล้วเนี่ย patch ก่อนนะครับผมจำเป็นจะต้องหยิบบัวรดน้ำนะครับมาลดทีละอันทีละอันทีละอันนะครับใน patch ใหม่นี้นะครับผมมีการสร้างสปริงเกอร์มาใช้งานนะครับที่สามารถรดน้ำเองอัตโนมัตินะครับผมคือต่อจากนี้เราไม่ต้องรดน้ำละเราวางสปริงเกอร์ไว้ตรงกลางครับที่เหลือมันจ่ายน้ำให้เองนะครับผมโอ้โหชีวิตดีขึ้นมากนะครับสำหรับสายชาวสวนนะครับผมและหลังจากที่พวกเราทุกคนนะครับได้ทำการตรวจสอบอัปเดตแล้วว่าเฮ้ยมีอะไรสร้างใหม่ได้บ้างวิดไว้กระตูไปแล้วนะครับผมก็ถึงเวลาที่จะต้องถามนะครับคอของ dungeon ว่า dungeon ใหม่ไปทางไหนนะครับผมซึ่งอันนี้คือแล้วแต่แผนที่แต่ละคนนะมันจะ random นะครับผมซึ่งผมก็ได้ข้อมูลว่าโอเคมันอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับเราก็ทำการเดินทางไปสุดขอบตะวันตกกันเลยนะครับผมจากเดิมที่มันไม่เคยมีอะไรครับต่อจากนี้มันจะมีพื้นที่ให้ไปต่อนั่นเองนะครับ และในที่สุดนะครับผมหลังจากที่ทำการเดินทางมาจนถึงสุดขอบนะครับผมก็เจอกับผืนน้ำอันกว้างใหญ่นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าตื่นเต้นมากนะครับแน่นอนว่าการที่จะสำรวจพื้นที่นี้นั้นได้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีเรือก่อนนะครับผมซึ่งคุณจะต้องสร้างมานะครับจากโต๊ะคราฟเรือนะครับผมซึ่งถ้าเกิดคุณมีเรือแล้วเนี่ยคุณสามารถสำรวจพื้นที่ได้อย่างอิสระเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่ประมาณสัก 70% ของแมปนี้เนี่ยคือทะเลนะครับมันยากมากครับผมกับการต่อสะพานเดินทางไปนะครับผม ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจของพื้นที่ใหม่นะครับผมก็ได้แก่แร่ชนิดใหม่ครับที่เรียกว่าแร่ออกทาลีนนั่นเอง สามารถขุดเอาได้จากในกำแพงต่างๆนะครับผมหรือจะเอาเครื่องขุดเจาะมาวางไว้ก็ได้นะครับเหมือนกับแร่อื่นๆเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าแร่ออกทาลีนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากในการสร้างไอเทมใหม่ๆนะครับผมหรือว่าสร้างอุปกรณ์สวมใส่ระดับสูงขึ้นนั่นเองนะครับ และในส่วนของ monster ใหม่ครับผมประจำ map นี้นะครับก็มีประมาณ 4 ชนิดด้วยกันนะครับผมโดยภายนอกนะครับคุณก็จะเจอกับเจ้าหนวดปลาหมึกนะครับหรือหนวด อะไรสักอย่างนะครับผมคือผมบอกไม่ได้จริงว่ามันคือหนวดของตัวอะไรนะครับกับเจ้าปูนะครับผมที่ยิงฟองออกมาครับก็เรียกได้ว่าสร้างความน่ารำคาญมากครับโดยเฉพาะเจ้าหนวดปลาหมึกเนี่ยเพราะว่ามันจะเกิดนะครับบนผืนน้ำเสมอนะครับผมแล้วก็โจมตีเราเป็นการโจมตีระยะไกลครับแล้วเกิดเยอะมากๆและยิงแม่นมากๆด้วยครับแถมโดนทีนี่คือเลือดหายไปเยอะพอสมควรเลยครับผมแล้วแบบการที่เราอยู่บนเรือเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่ลำบากครับทำให้การต่อสู้กับเจ้าปลาหมึกเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยนั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้เนี่ยตัวปูเนี่ยก็ค่อนข้างน่ารำคาญเช่นเดียวกันเพราะค่อนข้างจะเลือดเยอะนะครับแล้วก็ปล่อยฟองที่เป็นการโจมตีระยะไกลต้องบอกระยะกลางละกันนะครับผมซึ่งถ้าเกิดหลบได้ก็ดีครับแต่ถ้าเกิดเผลอไปโดนขึ้นมาแล้วก็เลือดหายเป็นสายน้ำแน่นอนนะครับ ในการสำรวจโลกภายนอกนะครับผมก็ยังพบสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นตัวโบราณสถานต่างๆนะครับหรือสถานที่พิเศษต่างๆนะครับเช่นตรงนี้ครับผมก็จะเป็นเปลือกหอยยักษ์นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าพอมาสำรวจในบริเวณนี้เนี่ยเราก็จะได้ไอเทมพิเศษไปนั่นเองครับอาจจะได้จากการขุดนะครับของที่อยู่ในละแวกนั้นหรือว่าการโจมตีเพื่อให้มัน drop ลงมานั่นเองครับอย่างตัวนี้ก็จะได้ไอเทมพิเศษใหม่ขึ้นมานั่นเอง1ชิ้นนะครับผม พอเราสำรวจไปเรื่อยๆนะครับก็จะเจอสถานที่พิเศษต่างๆนะครับเช่นโครงกระดูกแบบนี้นะครับผมที่พอเข้าไปสำรวจแล้วเนี่ยก็จะเจอหีบสมบัติที่มีไอเทมพิเศษนะครับหรือจะเป็นซากเรือนะครับผมหรือจะเป็นบ้านชาวประมงนะครับก็มี random จุดเกิดเต็มไปหมดเลยครับลองสำรวจดูได้ครับเพื่อความสนุกสนานของตัวเกมนะครับผม หลังจากนั้นแล้วก็หากคุณสำรวจไปสักพักนะครับคุณจะเจอกับโบราณสถานนะครับผมหรือก็คือเมืองบาดาลนั่นเองนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะมีเรียกได้ว่าเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆให้คุณเก็บกลับไปตกแต่งบ้านกันนะครับรวมถึง monster พิเศษที่เกิดขึ้นที่นี่อีก2แบบด้วยนั่นก็คือตัว monster จอมเวทแล้วก็ตัว monster golem นะครับซึ่งเรียกได้ว่าน่ารำคาญไม่แพ้กันเลยนะครับผมและก็โบราณสถานเนี่ยจะมีอยู่2แบบด้วยกันนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือโบราณสถานแบบธรรมดานะครับที่ก็เข้ามาเก็บของนะครับเก็บไอเทมตามปกติแต่ก็จะมีโบราณสถานอีกแบบหนึ่งครับที่มีขนาดที่ใหญ่กว่าและจะมี Legendary Item อยู่ในนี้นะครับซึ่งก็จำเป็นต้องทำการสำรวจจนกว่าจะเจอนั่นเองครับผมเพราะแต่ละที่เนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ห่างกันพอสมควรเลยนะครับ โดยที่เราก็ตกลงกันก่อนนะครับผมว่าเฮ้ยเราจะยังคงไม่ไปหาโบราณสถานนะครับผมเพราะว่าใช้เวลาค่อนข้างนานในการสำรวจครับเลยโฟกัสกับการตามหาบอสประจำ patch 2ตัวเพื่อที่จะไปกระทืบมันหรือให้มันกระทืบเราก่อนนั่นเองนะครับด้วยความโชคดีที่ว่า patch นี้เนี่ยสามารถสร้างประตูวาร์ปได้แล้วนะครับทำให้การเดินทางเนี่ยค่อนข้างสะดวกยิ่งขึ้นครับไม่จำเป็นต้องวางรถรางยาวๆไปแล้วนั่นเองนะครับผมโดยบอสตัวแรกที่เราเลือกที่จะมาสู้กันนะครับนั่นก็คือเจ้าปลาหมึกยักษ์ประจำ patch นี้นั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็น signature boss ของ patch นี้ก็ว่าได้นั่นเองนะครับผม โดยวิธีการตามหาเจ้าบอสตัวนี้นะครับไม่ยากเลยเหมือนบอสตัวอื่นๆนะครับผมคุณก็แค่ craft นะครับอุปกรณ์สแกนบอสขึ้นมานั่นเองเพื่อสแกนตำแหน่งที่อยู่ของมันนะครับแต่ว่าการที่จะเอา item นะครับผมในการเรียกมันขึ้นมาได้เนี่ยคุณจำเป็นต้องมีเหยื่อชนิดพิเศษก่อนนะครับซึ่งเหยื่อชนิดพิเศษนี้ได้จากการไปสู้กับอาร์เซออสอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นบอสประจำ biome patch ที่แล้วนั่นเองนะครับผมที่เป็นนกตัวใหญ่นะครับซึ่งพอฆ่ามาได้ครั้งหนึ่งเนี่ยใน patch นี้จะมีการ drop item ใหม่ขึ้นมานะครับสามารถเรียกพ่อค้าขึ้นมานะครับเหมือนคราวก่อนแล้วก็ขอซื้อนะครับ item ชนิดใหม่นะครับผมที่เป็น item เหยื่อตกปลาพิเศษเอาไว้ตกปลาหาเจ้าปลาหมึกตัวนี้นั่นเองนะครับผม และแน่นอนครับพอเราใช้เหยื่อถูกประเภทนะครับผมเหยื่อพิเศษที่ทำการ craft มาแล้วนะครับเราจะสามารถตกเจ้าโอโมลอสยักษ์แห่งท้องทะเลโผล่ขึ้นมาได้นั่นเองนะครับผมและแน่นอนครับว่าความเก่งกาจของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับเป็น monster ที่ค่อนข้างน่ารำคาญทีเดียวนะครับผมหนึ่งเลยก็คือการโจมตีของมันเนี่ยจะเรียกพายุออกมาจากตัวมันเองนะครับปล่อยออกไปนั่นเองนะครับผมพายุเนี่ยถึงจะเคลื่อนที่ไม่เร็วนะครับแต่มันเยอะมากๆนะครับผมแถมปล่อยเสร็จแล้วเนี่ยมันจะดึงกลับมานะจุดที่มันปล่อยอีกนะครับคือน่ารำคาญมากๆนะครับและแรงมากๆด้วยนะครับผมนอกจากนี้ที่แรงกว่านะครับผมนั่นก็คือการที่มันเสกหนวดของมันนะครับขึ้นมานะครับซึ่งหนวดเนี่ยก็จะพยายามฟาด monster พยายามฟาดผู้เล่นนะครับที่อยู่ใกล้นะครับผมที่สุดนะครับซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าแรงกว่าพายุอีกนะครับแป๊บเดียวเนี่ยลงไปกองกันเป็นแถบๆเลยนะครับผมนอกจากนี้ด้วยความที่พื้นที่เป็นพื้นที่ทะเลนะครับการเดินการหลบหลีกมีจำกัดมากๆแถมบอสก็เดี๋ยวผุดเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวหดเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวมาตีอีกนะครับทำให้พูดเลยว่าเป็นการต่อสู้ที่เหนื่อยจริงๆครับนอกจากจะเสกหนวดมาเรื่อยๆแล้วนะครับยังเสกพายุเรื่อยๆอีกนะครับแถมตัวพายุเนี่ยก็ดูดเรานิดหน่อยทำให้เคลื่อนที่ยากขึ้นไปอีกนะครับถ้าเกิดคุณไม่มีเรือขั้น2หรือว่าวางแผนในการต่อสู้ดีๆแล้วก็สู้ยากมากแน่นอนครับ และแน่นอนครับว่าเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยก็มี2 phase เช่นเดียวกันนะครับเมื่อใดก็ตามที่พลังชีวิตมันเหลือต่ำกว่าครึ่งนะครับผมมันจะโมโหทำตัวเป็นสีแดงนะครับแล้วปล่อยพายุที่มีความเร็วมากขึ้นนะครับและจำนวนที่เยอะขึ้นออกมาอีกนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่เหนื่อยมากๆครับก็แนะนำครับสำหรับการต่อสู้กับเจ้าโอโมลอสเนี่ยอย่ายืนอยู่ฝั่งเดียวกันครับเพราะไม่งั้นเนี่ยก็จะโดนพายุทั้งคู่นะครับควรจะแบ่งกันนะครับผมอยู่คนละฝั่งดีกว่าแล้วก็จะให้ดีครับควรเป็นอาวุธระยะไกลนะครับถ้าเกิดใครที่คิดจะใช้อาวุธระยะประชิดแล้วก็จะเป็นจะต้องถือโล่นะครับเพื่อที่จะคอยแท้งในระดับหนึ่งนะครับและเพื่อนๆที่อยู่แนวอื่นเนี่ยทำการยิงไปเรื่อยๆนั่นเองจะดีกว่านะครับ บอกเลยว่าการต่อสู้นี้ต้องพกยานะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ต้องคอยระวังนะครับหนวดพายุนะครับ แล้วก็คอยเล็งโจมตีโอโมลอสที่เปลี่ยนที่โผล่มาให้ตีเรื่อยๆไปอีกนะครับผม ก็แนะนำครับว่าควรจะมีอุปกรณ์สวมใส่และอาวุธที่เต็มสูบก่อนนะครับ ถึงจะมาสู้กับมันได้นะครับผม เพราะยังไง patch นี้เนี่ยก็มีการตีบวกอาวุธแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณตีบวกอาวุธมานะครับ แล้วก็ใส่อาวุธระดับที่สูงนะครับผม รวมถึงชุดป้องกันที่สูงขึ้นเนี่ยจะเอาชนะมันได้ไม่ยากแน่นอนนะครับ แต่ก็บอกตรงครับเปลืองยาพอสมควรนะครับผม แล้วก็ต้องแบบใจเย็นด้วยใจเย็นนะครับ เพราะพายุมันเยอะมากจริง ๆนะครับ และหลังจากที่คุณจัดการมันได้แล้วนะครับผมคุณจะได้รับ buff พลังใหม่พิเศษจากบอสโอโมลอนนะครับจะเป็น buff ที่ทำให้เวลาคุณยิงอาวุธระยะไกลเนี่ยมีโอกาสเสกพายุหมุนณจุดที่คุณยิงไปตรงนั้นนั่นเองนะครับผมรวมถึงอุปกรณ์สวมใส่ใหม่ๆจากเซตโอโมลอสก็มีการ drop มาเช่นเดียวกันนะครับสามารถสู้กันมาหลายๆครั้งเพื่อที่จะสะสมนะครับเอาไปใส่ให้ตัวเองหรือเพื่อนๆได้เลยนั่นเองนะครับผม และสำหรับ patch ใหม่นี้นะครับก็ไม่ได้มีเพียงแค่บอสโอโบลอสแค่ตัวเดียวนะครับยังมีบอสอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือเจ้าสลามสีฟ้านั่นเองนะครับซึ่งก็จะมาพร้อมกับสลามเล็กๆสีฟ้าที่เป็นลูกน้องของมันด้วยนะครับคุณก็จะสามารถเจอ monster นี้ได้อีกหนึ่งชนิดนั่นเองนะครับผมก็วิธีในการสู้กับมันนะครับก็ไม่ยากครับก่อนอื่นเลยคุณต้องตามหามันให้เจอก่อนนั่นเอง ก็สามารถใช้เครื่องสแกนในการตามหามันได้นะครับความเก่งกาจเนี่ยจริงๆก็คือไม่ต่างจากไอวี่มากเท่าไหร่นะครับการโจมตีมันก็จะมีแค่กระโดดทุบใส่เราเรื่อยๆนั่นเอง แต่ที่น่ารำคาญที่สุดก็คือการปล่อยฟองออกมาทุกทิศทุกทางครับเพราะว่าฟองนี้ถ้าเกิดคุณวิ่งชนมันนะครับคุณก็จะเสียหายเสียเลือดเยอะมากๆนั่นเองนะครับผมใครก็ตามที่แบบเป็นสายแทงนะครับแล้วไปยืนรับฟองมาตรงๆเนี่ยอันตรายครับผมแบบขนาดใส่ของแทงมาเต็มสูบยังต้องขยันวิ่งหนีในบางจังหวะเลยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าแทบตายกันหลาย ๆ ทีเลยทีเดียวนะครับก็ต้องระวังไว้นะครับผมส่วนพอชนะมาได้เนี่ยก็จะมีของ drop ประจำ patch จากสลามชุดนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่โดยรวมคือไม่ยากไปกว่าโอมอลอสเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมเมื่อใดก็ตามที่คุณฆ่ามันตายแล้วนะครับคุณสามารถซื้อไอเทมเรียกบอสสลามนะครับจากพ่อค้าคนเดิมได้นะครับสามารถมาวางที่แท่นบูชาแล้วก็สู้กับมันได้อีกนั่นเองนะครับผม หลังจากที่ผมกับแฟนผมนะครับได้ทำการถล่มบอสจนเป็นที่พอใจเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการสำรวจนะครับผมเพื่อที่จะหา dungeon พิเศษต่อนั่นเองนะครับผมซึ่งพอสำรวจไปเรื่อยๆแล้วครับผมสิ่งแรกที่เราเจอก็คือประตูนะครับผมที่มันจะต้องมี key ต้องมีไอเทมพิเศษนะครับในการปลดล็อกมันเพื่อเข้าไปนะครับซึ่งจากที่เราไป research ในข้อมูลมานะครับก็ทำให้รู้ว่าไอเนี่ยมันก็คือประตูว่าสำหรับเปิดเข้าไปเอา recipe นะครับหรือก็คือวิธีการสร้างธนูในตำนานของ patch นี้นั่นเองนะครับผมซึ่งการที่จะตามหาธนูในตำนานของ patch นี้ได้เนี่ยคุณจะต้องสร้างกุญแจในการเปิดเข้าไปก่อนนะครับซึ่งกุญแจที่จะเปิดเข้าไปได้นั้นเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องรวบรวมชิปพิเศษ 3 อัน ซึ่งหาได้จาก 3 dungeon พิเศษที่แยกกันออกไปในแต่ละที่นั่นเองนะครับผม ซึ่งจุดสังเกตของโบราณสถานแบบพิเศษนะครับผมนั่นก็คือ1เลยจะต้องมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่มากครับถ้ายังไงเนี่ยบางทีแบบเจอแล้วอยากเช็คก็ลองขับเรือวนรอบดูก็ได้อย่างที่2ก็คือจะต้องมีรูปปั้นพิเศษนะครับผมวางเรียงอยู่แบบนี้นั่นเองนะครับก็บางทีอาจจะอยู่ข้างล่างตรงทางเข้าอาจจะอยู่ตรงกลางก็ได้นะครับผมบางทีมันจะแบบเป็นทางเข้าหลอกนะครับแต่คือจะให้ดีก็ควรจะต้องพยายามสำรวจให้ครบนั่นเองนะครับผมซึ่งผมกับแฟนเนี่ยจะเรียกรูปปั้นนี้ว่ารูปปั้นท่านโยดานะครับคือมันคล้ายอ่ะคล้ายๆโยดาจาก Star Wars นะครับผมโดยพอเจอโบราณสถานนี้แล้วนะครับผมสิ่งที่คุณต้องทำก็คือสำรวจจนกว่าจะเข้าไปถึงจุดลึกสุดให้ได้นะครับผม ซึ่งพอคุณเข้ามาถึงข้างในสุดนะครับคุณก็จะเจอกับตัวที่มันคล้ายๆกับ core dungeon ของเรานั่นเองนะครับผมก็เก็บกวาดมันให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้าไปสำรวจเพื่อเก็บชิป item พิเศษนั่นเองนะครับผมตัวชิป item เนี่ยจะมีทุกๆ dungeon ที่เป็น dungeon พิเศษนะครับก็คือจะมีทั้งหมด3ชิปนั่นเองจาก3 dungeon คุณต้องเก็บมาให้ครบเพื่อที่จะสร้างกุญแจนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่จะออกจาก dungeon นี้นะครับรอบๆไข่เนี่ยคุณจะต้องค้นหาให้ดีครับเพราะมันจะต้องมีไอเทมพิเศษอีก1ชิ้นอยู่ที่นี่แน่นอนนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบในการสร้างธนูในตำนานเรียกได้ว่าเป็น Legendary Item ของ patch นี้นั่นเองนะครับผมมันอยู่ในละแวกไข่นี่แหละอาจจะอยู่ในหีบนะครับหรืออาจจะอยู่ในของอะไรก็ได้นะครับลองเก็บมาลองสำรวจแล้วก็เก็บมาให้ได้ดูนะครับผมจำเป็นต้องใช้มากครับ และหลังจากที่คุณนะครับผมได้ทำการรวบรวมนะครับไอเทมจับ3 dungeon พิเศษได้นะครับผมคุณก็จะได้ชิปมาทั้งหมด3อันนั่นเองนะครับคุณเอาชิป3อันนี้นะครับผมแล้วก็ไปซื้อตัวไอเทมที่ชื่อว่าคริสตัลเปล่ามานะครับแล้วกดใช้งานตัวที่คุณมีชิปทั้งหมด3ชิปนะครับตัวคริสตัลเปล่านะครับผมแล้วก็ชิปทั้ง3ชิปจะรวมกันเป็นกุญแจพิเศษเอาไว้เปิดประตูที่เราเปิดไม่ได้นั่นเองนะครับผม และสุดท้ายนะครับหลังจากที่เราได้กุญแจแล้วนะครับผมแล้วก็นำกุญแจแอดมินนี่แหละครับที่เรา craft มาได้เนี่ยไปเปิดนะครับผมประตูที่เราเปิดไม่ได้ตั้งแต่ตอนแรกนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในหีบของสมบัติในห้องนี้นะครับผมก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าแผ่นอักขระนะครับผมเอาไว้ใช้ craft ธนู Legendary ของ patch นี้นั่นเองนะครับที่เหลือเราก็แค่นำไอเทมทั้ง3ชิ้นนะครับผมที่เราหาได้ตอนที่เราไปเก็บชิปนะครับที่อยู่ใน dungeon พิเศษมันจะอยู่ในหีบบริเวณไข่นะครับผมเอามาใช้พร้อมกับแผ่นอักขระนี้เพื่อที่จะ craft ธนูสุดยอดนั่นเองนะครับ โอเคครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการรีวิวนะครับประสบการณ์ 24 ชั่วโมงของเกม Core Keeper นะครับผมใน patch ล่าสุดนั่นเองนะครับผม patch ทะเลนั่นเองนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมถ้าไงแล้วก็ไว้เจอกันต่อคลิปหน้าหรือไลฟ์หน้านะครับสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย